บรรยากาศวันหยุดครับผมตอนเช้าๆเนาะเรามาดูว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรนะครับผม โอ้โห ไหนเป็ดอ่ะ
เนี่ย
เออ
ตัวบักอ้วนพุ่นน่ะ
ตัวบักไงยับคักแท้
เจ็ดร้อยกว่าบาทพุ่น
เออ
ใหญ่คักใหญ่แน่
เป็ดตัวยังใหญ่เลยครับทุกท่าน
เขาบอกเอาตัวใหญ่ๆได้อเราบอกมันจะกิ้น
โอ ตัวใหญ่ๆเนี่ยต้องต้มนานๆนะเนี่ยไม่นี่ครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศก่อนนะครับผมทุกท่าน
แซ่บแล้วว่ะ
<laughs> เปิดคลิปด้วยการชมบรรยากาศก่อนตอนเช้าๆวันหยุดนะครับ วันนี้วันที่สิบสามตุลาคมพาชมบรรยากาศเส้นทางรถไฟตอนเช้านะครับ ผมเงียบเนาะเพราะว่าวันหยุดเขากลับบ้านกันครับ ผมกลับบ้านต่างจังหวัดกันสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับ ผมนี่กับบรรยากาศเช้าๆนะครับพี่ทุกท่าน ติดทางรถไฟเหมือนเดิมเนาะนะครับพาดูบรรยากาศ วันนี้มีรายการครับลาบเป็ดลาบเป็ดเนาะแม่ตักซื้อเป็ดตัวใหญ่มานะครับ ผม เดี๋ยวมาลาบกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำลาบเป็ดก่อน เดี๋ยวจัดสุกไปช่วยพี่นี่ฝั่งนี้ พี่นวลก็กำลังก่อไฟต้มกระดูกไปเปื่อยมันถึงจะคัก
เป็ดต้มเป็ด
นะเคียง เดี๋ยวผมซับอืมนี่ครับผมเดี๋ยวจัดสุกขออนุญาตซับก่อนเนาะเป็ดโตบักใหญ่นะครับผม ราคาเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับผม
มันเอาเอามาถอนขนเองนะโอ้ยปานนี้คนไหนไปกินบ่ายสองคนไหนไปชุบว่ะ
ครับ นะครับ ตัว สามสามโลกินเนี่ยโบเบิร์ตอะนะครับผมเจ็ดแปดคนนี่กินได้สบายเลยนะครับผมเนื้อเนื้อเยอะ โอเคเนาะเดี๋ยวมารับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เนาะต้มกดโอ้โหตุยต้มไว้นานๆครับจะได้เปื่อยเนาะต้มหนังครับผม เปื่อยแล้วก็จะได้มาซอยนะครับผมนี่พี่น้องอืม
มาบุญลูก
เดี๋ยวใส่ น้ำมันเป็ดจากหม้อต้มเลยนะครับผม อ่า
เมามันก็มาเบิดนั่นยาย บอก อืมเดี๋ยวก็ย่างมาคอมอก
เดี๋ยวก็มา นั่นมักสิเสีย
อ๋อปอกกินยังล่ะ
เดี๋ยว
บอกแค่แค่
หึ
อ๋อ
เรากินเขาวเด้กินเขาวเลยเด้ลูกแล้วเราก็กินเราไปซื้อเหล้าขาวมาแล้วกินเหล้าขาวคนนี้
ใส่กระเทียม อืมกระเทียมกระเทียม
คือนี่เรากินเบียร์ผู้เดียวก็สามของบัดนี้เรานอนบ่ได้จนฮอดแจ้งเลยเราอืดท้อง
อ่า
วันนี้เรามาเหล้าขาวก็บ่คือเหล้าขาวบ้านเฮาว่าซั่นเหล้าขาวก็ทิ้งแดงเรา
ปวดขาค่ะ
ไฟเตาถ่าน
บ่คือเหล้าขาวบ้านเฮากินเหล้าขาวเป๊กสองเป๊กแล้วก็กินข้าว
มันบ่แห้ง
มีแต่อิสลามเขาเนี่ยถือ
อืมอิสลาม
ผมเดี๋ยวเชฟ
จวดจวดครับ
เดี๋ยวเชฟขออนุญาตทำก่อนเนาะ
เฮ็ดความเสื่อมเลยเออ
ครับจวดจวดครับหอมหอมครับ
อืม
พี่มันร้อน
ไฟเตาถ่านด้วยเอาฟิลด้วยนะครับผม
ก็นั่งบนแท้
จับแท้
ไปซักผ้าโฆษณาเครื่องซักผ้าให้ไหม
โอ้ยยังไม่ได้เบิ่งเออโคโรดโคโฆษณาโรดเออ
แมคโครเขาเข้าพอดีละ
ฮะ
ไปโก้บอดี
นั่งบนอ่ะขึ้นไปนั่งบนอ่ะ
แม่โคคู่ดีแต่ว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาไปเขาไปได้เขาแล้ววะไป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 เถอะนะ
ย้อนราคาบ่ขายของไหล
เออแล้วก็ทิ้งเขาด้วย
ว่าเราเรากินแล้วเช้า
บางทีเจ้าอะไรทำกันอยู่นี่ก็ต้อง
เออ
หาเก็บเนี่ยมาพูดถึง
เป็นไมโก้ไหม
เออนั่นนั่นนั่น
เออบอกเกียร์ฟวงเออบอกเกียร์ฟวงเลย
นี่สองตัวนี้อันนั้นมันอยู่นี่เนี่ย
เอ
เออ
อ
ว่า
ไข่ไข่ก็สดจากไอ้นี่นะ
เขาบอกอันนั้นมันอยู่
เออ
สดจากรัง
เนี่ย
เออ
นะไข่
เห็นไหมเนี่ยตั้งหลายใบเลยเนี่ย
เพื่อน
ใครอ่ะ
เพื่อนต้องไปกินต้องไปกินนะนะ
ยังรู้เรื่องเลยหลับแบบ
เอากบออกมาให้ว่าฉันสิพัดนั่นเพชรกบพ่อมาจาก
เออ
ว่าปีปนก็อย่างก็นี่พัด
ไปก่อนยินดีนะ
มันมีหลาย
แค่นั้น
อืม
ถุงพ่อใหญ่นี่ เขาอยากนั่น
โอ้
ป้าแต่เนื้ออย่างเดียวก็ครึ่งกะละมัง
ก็เนื้ออะไรแหละ
ปันเนื้อ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ปลาตอง
เนื้ออย่างเดียวก็ครึ่งกะละมังแล้ว
ปลาเนื้อปลาตองไปก่อนนะ
ต้มอันนี้เห็ดอันนี้ก่อนต้มน้ำ
อ่ะ
มีปีใส่ยังน้อยเถอะ
หม้อต้มเราใส่ไป
ว่าหลายคน
แม่มาเทเราให้พ่อละ
มันมีปีมันบ่มี ใส่ปี
แค่เรา
อืมใจเย็นๆ
อู
ปล่อยจึ๊กจึ๊กปล่
เราก็นั่ง
้
อยจึ๊กจึ๊กที
พญายชวนเราบ่
สุดยอด
ละน้อย
ยากๆหรอกญี่ปุ่นเราก็กินจังซี่แหละ
ลาบเป็ด
อืม
มันบ่ล้มมือนี่โอเคล้ม
อันนี้หม้อต้มเรานะ
มามาต้ม
จะดี
อ๋อ
หม้อต้มจ้ะพี่น้อง
ไปลง
คุณนะ
นี่ตั้งกับปรุงเลยได้เนี่ย
มันเป็นวัน
ปรุงเลยครับ
มันเป็นวันสำคัญเลยบุรมที่วันนี้แต่
ลงไปเที่ยวบ่พ่อ
วันพ่อ
เออ
อันอันนู้นก่อนเอา
วันหยุด
วันหยุดมันเลยบ่นะ
พริกข้าวคั่ว
เข้าสามหนึ่งดังที่สุด
ไอ้เนี่ยมันอันนั้นจังไหมก็เดี๋ยวข้าวคั่วมันชิด
เออแม่น
ละลาย
อืมให้ไอ้นั่นให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวจะเอาข้าวคั่วใส่
อืมให้มันจังไหมก่อนอืมเย็น
ให้มันเย็นเนาะพี่น้อง
อืมจังไหมก่อนอืมให้มันเย็นก่อน
อีก
อัน
สามสิบนาทีก็เที่ยงพอดีละ
มันน่ะเพิ่นทากินเขาวยังไม่แย่แล้วตาลายแล้วเออเพิ่นน่ะ
ไปแย่ทากินข้าวเออ
ก็ยังว่าไอ้อันนั้นน่ะบอก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเสื้อสิได้ไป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 
อืมลายได้ ข้าวคั่วต้องลายยังไง
เขาคั่วคั่วใหม่ๆใส่ละลาย
อืม
ใส่ใหม่ด้วย
ใส่ลาย
นี่ครับ
มันหอมดีนะข้าวคั่วน่ะข้าวคั่วใหม่ๆอ่ะ
แสบลายอืด
คนกับลาบเป็ดมันสิเบิดบ่ละบาด
เมื่ออื่นก็ไปเที่ยวก็ได้บอกลูกสาว
อืมข้าวคั่ว
เมื่ออื่น
เพิ่นสิกลับมื้ออื่นนี่เด้
กลับเมื่อไหน
มื้ออื่นไปเฮ็ดงานน้ำน้องมื้อนี้เขา
พริกป่นอื ม
พริกป่นก็
หยุด
จะให้กลับไปอย่างเมื่ออื่นก็เขาก็หยุดเหมือนกัน
หอมๆเลยนั่นน่ะ ป่นก็คั่วเองน่ะ
น้อยก็พักดึงพาเอาแพ็คถุงแพ็คหยัง
อืม
เมื่ออื่นเขาก็หยุดเหมือนกันพักผ่อนมันคันเข้าไป
มื้อนี้บ่ได้บอกมันเลย
เรามาแค่นี้
ฉุนฉุน
หนีมันเลยตื่นสี่โมงห้าโมงเช้า
พริกคั่วเอง
พริกคั่วเองข้าวคั่วคั่วเอง
โอ้เจ้าของใช่ปะ
ดูพริกมัน
ดู
เอง
เออ
ขวดเองเอา
ยังมาแก้
เจ้าหอมอยู่
เป็นคนผิดแน่
ย้อนไปทางกลางมาได้ปะ
อ้าวมะนาวครับมะนาวนี่มา
มันนะ
มะนาว
เอานี่มาแล้วเอา
โอ้มะนาวมะนาว
ผู้หลับเป็ดสวยอยู่
เอานี่บีบนี่ทาแล้วก็ตักขึ้นแล้วก็บีบเลยเอานี่บีบมันจะ
โอ้ลงแล้วลงแล้ว
ครับ
หอมเด้อหอมเด้อ
เอ้ยลบแล้วบัดนี้
หอมกับบัวเว้ย
พักแว่นอย่างงามนะงาน
ทีแรกคือบ่ไปเปิด
พักในกินอยู่บ่แถวบ้านมีบ่
ได้ปะ
โอ้ยนี่เอาวะ
นี่
พักข้าวตองนี่
นั่นไหนน้องขวัญ
ฮะ
ผักแพ้วจะซื้อมาถูกปะ
นี่ปะ
แมน
ได้แดงกินมันเลย
เอาบ่ผักแพ้ว
ไม่ไม่เออ นั่นแหละเอออ่า
กินไม่ได้ของมัน
เอา
ผมกินมาได้กินมันแห้ง
อ๋อ เอาแล้ว
ข้าวตองเออ
ได้มีบอก
นี่โอ้ย
ข้าวตองว่าไปบ้านผมข้าวตอง
สายน้ำไฟอะไร
อืม
อืม
มันสมมากคือบอกไม่เคยกินนะ
เก็บ
มะนาว
เก็บมา
แล้วก็ไปกินนั่นละ
เอาใส่จังหน่อย
ตายยังสูงเลยคนไหน
เสียบซุกเสียบซุกครับมาเนี่ย
เซฟจุก จานสุกนะครับ
เอาเอาเอานะลงก่อน
ถ้ามันก้น
แม่
พี่น้องเห็นนะ
พอยซ้ำก็อยู่ในห้องมดมดขนมาไว้ห้องมันมด
หวยลูกมันคือกันก็ได้เอาเบิดเฮ็ด
ปึ๊บ
TikTok
นี่
เอาน้ำแข็งใส่แม่เลยนะพกใส่แก้
ย่าง
นี่
โอ
อะไรย่างอะไร
้
ถ้าปล่อยเรากินไรเราเป็นเบาหวาน
อืม
เป็นยังกินนะ
ตามเพิ่นละบัด
กินน้ำกันไป
ช้อนนู้นน้องก่อน
มือแล้วก็เมนูอย่างมืออื่นจะ
ช้อนเหรอ
จะกินแบบ
อยู่กับผู้สาวมันติ
เราไปเสนอกจากมีการเรียนถามพญายแหลม
เล่นกับลูกอะไร
ถ้าเมาก็ไปพูดละท้ายซอยไปแหละ
น้ำปลา
อืมเขาหนีเบิดแล้วเขาย้ายเบิดแล้ว
เดินโซเซโซเซไปฮะน่ะเดี๋ยวเขาก็มาส่ง
น้ำปลา
อันนี้จน
ปึ๊บ
บอกให้นอนญาติมันเอาลูกบ่ทันโรงเรียน
เมื่อคืนตีสี่
ว้าว
ปากบ่ออกเลย
ก็ยังบ้าน
แม่นเด็กน้อยมันรับดึก
มันโจเตารีดน่ะโจโจเซนเอารีผ่าน่ะไม่บัดนี้ไม่แล้วบ่โทษใส่แม่เด้โทษใส่แม่
อืม ไปใส่ต้มน้ำ
เด็กน้อยเล่นโทรศัพท์
ปึ๊บ
เปีย
หลายมาครับ
ลูกเฮ็ดไอ้ไม่ชินว่าซั่นว่าอีแม่แม่มบ่ซื้อให้ดอกว่าซั่นมันว่า
ไปบ้านไปบ้านกันยังน่ะหลานหมูใจนั่นน่ะแม่มันตายแล้วเหลือแต่ปอมันก็ไม่ได้สนใจเล่นแต่โทรศัพท์เขาขี่รถผ่านไปไงยิงวัวเล่นโทรศัพท์มันโอ้ตายแล้ว
มันมันบอกเขาแล้วได้ว่ามึงบ่ปลุกมันบ่ปลุกลูกลูกก็นอนบ่ฮู้เมื่อลูกเลยบ่ได้ไปนำอีแม่แม่มว่าซั่นว่า
บ่เขาบ่ปลุกเขาบอกบ่ปลุก
มันว่า ลูกคือบ่มาลูกไปอยู่หยังว่าซั่น
นอนตีสี่เนี่ยผู้ใดจะไปไปนอนจังใดได้บ่ปลุก
อีแม่แม่มบ่ปลุกลูกว่าซั่น
ปล่อยมันนอนไหมปุ๊บเนาะ
ปลุกได้เอาจาม
ตักให้ปวดใหญ่ชิมแล้วเลย
นะเดี๋ยวชิมนะ
เดี๋ยวนี้
แซ่บแซ่บ
แล้วจามแล้วบ่คือหมู่พุ่นน่ะไปพุ่นน่ะเออให้พ่อใหญ่ไป
ยังยัง แกอยู่ตัวไหนล่ะหกสิบกว่า
ใส่ปะ
ใช่เลยเนาะ
หกสิบกว่าแล้ว
มาแล้วเจ้าผักอ้าวผัก
โอ้
เอาเลยค่ะ อันนี้
ผักเราเพียบ
นี่
พักหลายพี่น้อง
ยายเอาไปบ่เบิด
ป้าดผัก
พักนี่มาแบ่งเอาอย่าตักนี่นี่
อืม
ผัก
เออ
ผักเรียบเลย ตักเลยได้เนี่ย
ใหญ่ก็มีกุกน้อยก็มี
ว้ายแซ่บลับเทา
อืม
โอ้ยายนี่ลาบเท้าอีกแล้ว
ลงครับครับ
ได้ทุกอย่าง
ไปกินลาบเป็ดก็กินลาบเท้าเลย
เป็นหยังเป็ดมันบ่เป็นหยังเด้ยายเอ้ย
เขาจะไปขวดใส่ไหนว่าเขาแบบมีนั่นวะ
โอ้ยกินน้ำกันมาแล้วอย่ากิน
หมูมันบ่เป็นหยัง
แม่กินเราเลยซื้อกันกินน้ำกันมาแล้ว
นั่นแหละของแซ่บ
ครับผม
ยังบ่ได้แล้วนี่
ยายกำลังติดล้มอยู่
เออ
ชัวกำลังยายกำลังจะคว้าผักแหวน
อืม
เอากล้องเอาพวกมาให้เพิ่นจักสองอันไปเลยก็มา
สิมึงดูมันพริกแซ่บอยู่เด้
นี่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 
บ้านเราเอิ้นพัง
อืม
หืม
บ้านเจ้าเอิ้นพังยัง
อืม
ไม่ตาเก่าเบียร์มาขวด
พักแว่น
บ่อันนี้ใหญ่นี่แม่นี่แม่เนี่ย
นึงเด้อกับนี่ให้ลูกพี่ดู
ไหน
เนี่ย
พักนอก
โอ้หนหนออกคือกัน
เอาเอาถ้วยก่อน
อืม
อืมพัง
อืม
เอาไปเอาถ้วยก่อน
บ่
พักนอกพักนอก บ้านเรียกพักนอก
โอ๊ยหอมผักชียังไม่ใส่ถ้วยให้เนี่ย
เรียกคือกันอยู่ซั่น
เออเรียกคือกันอยู่
ยังจักหน่อย
อืม
น่ะที่เพิ่นซอยไปน่ะ ในห้องพักซี่มาจังหน่อยดูตัวใส่น่ะน่ะตัวใส่สลัดเนี่ย
อยู่แต่นะ อยู่แต่นะเอ้ยแล้วเอา
ตัวใส่สลัดใส่ไอ้ไอ้ไอ้ต้มเนี่ย
ยิบวะ
โอ้ย
อืม
คอขึ้นอยากอยู่ว่าคอโอ้ยอันนี้ก็คือสว่าเอาไปกินเนี่ย
อืม เด็ดเลย
โอ้
โอ้ย
อืม
พอแล้ว
พักลิ้นไหมมักลิ้นไหม
กินไหมนี่พริกนะพ่อกินพ่อ
กินกินกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยมันบ่ใครถือกับโลกเก่าปานใด
พี่นวลหั่นมักลิ้นไหมมา
อืม เผ็ดๆนะ
เอาลาบเทาอยู่
เผ็ดๆนะ
กินกันหลายคนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวสดน้ำลาบเทาเย็นมันแซ่บเย็นมันเฮ็ด
นี่พักเนี่ย
เราไปกินอันนั่นเราเป็นลูกเก่า
เดี๋ยวรับอืม
ขาเริ่มดีแล้ว ลูกเรายังกินยาถึงได้อีกยากอีก
อืมนี่พักเนี่ย
ลูกคนน้อยเรา
เดี๋ยวเด้อเขาไปเอาถ้วยมาใส่ลาบเผาก่อนนะถ้วยมันหมด
ยาย
ลายเลือดลายเลือด
ยาย มา
เอาซ่อนมานำเด้อ
โคอยู่ในห้อง
เดี๋ยวยกไป
เดี๋ยว
มีน้ำบ่จากเจ้า
ลูกโดดลูกโดด
มี
อืม
มันสิสมัครเหลาขาว
เออ
น้ำซ่า
เดี๋ยวนะต้มกุ้งแล้วบ่กินนั่นน่ะต้มเองอะนะที่
อืม
เออเออเออเดี๋ยวก่อน
มึงดู ต้มกุ้ง
ใจเย็นๆ
แล้วมากินเหล้าขาวคือข่อยนะ
เบียร์ก็กินเบียร์มันต้องกินเวลานี่ถ้ากิน
โอเคครับผม
นี่ที่วันอาทิตย์
สุดยอดเลยครับกับข้าว
เออทุกวันอาทิตย์
มักพริกนี่
มีเบิดทุกอย่าง
เมนูวันนี้เนี่ย
มักพริกนี่พริกพริก
เอาผิด
พี่น้อง
เอาเปิดแต่ตอนเช้า
นี่ กัด
นี่ครับ
เฮ็ดจังไดจึงสิได้ไป เออ
ทีมงานทีมงาน
กัดไป
เข้าไปแล้วตอนเช้า
อืมกินข้าวแซ่บขนาดเลยครับมีแต่
เค็มนะเค็ม
ยายยายตาตานะครับผมอืม
มารวมวงกันกินคือเรา
อืม
เอารับเท้ารับเท้า
เลิศ
รับเทารับเทา
มาถือ
กิน
ลาบเผา
หลายปีแล้วนะ
อืมอืม
เดี๋ยวอาจารย์สุกลองรับเทาเนี่ยสะออกเลย
ไปแล้วอาจารย์มา
ต้องเอาช้อนฉันนะจัง
อืม
เยอะแยะเลยไปเอา
สดจังแซ่บ
พ่อกับแม่เราบ่
อืม
เนื้อสด
ค่อยมาอืม.